สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับทางเพจ Facebook ของเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับลูกค้าคนพิเศษอีกแล้วนะครับส่งมอบรถ Nissan Terra Sport คันนี้นะครับคันแรกของจังหวัดอุบลเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะพาไปรู้จักกับคุณลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถนิสสันคันใหม่นะครับที่เลือกออกรถยนต์ที่ Nissan D Auto Group ของเรานะครับสวัสดีพี่แอลด้วยนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็สวัสดีของคุณคลาส
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อือฮึ
นะครับเป็นลูกค้าชาวเยอรมันนะครับที่มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเนาะกับพี่แอลนะครับแล้วก็ได้เลือกรถยนต์นิสสันเทอร่าคันนี้นะครับเป็นรถที่ใช้อยู่ประเทศไทยนั่นเองนะครับก็
เนี่ย อือฮึ จ้ะ อือฮึ
อยากสอบถามพี่แอลนะครับว่าความพิเศษที่มาเลือกรถคันนี้ที่ Nissan D Auto Group ของเรานะครับคืออะไรครับผม
อ๋อพอดีฝรั่งเขาบอกว่าเขาชอบเพราะว่าลูกเล่นดีมากหมายถึงว่า
ลูกเล่นดี
พวกกล้องข้างหลังข้างหน้าสะดวกสบายแล้วก็เวลาขับหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะนั่งสบายสำหรับคนที่อายุมากขึ้นแล้ว
อ๋อ มี option เนาะ โอเคครับก็เลือกความ comfort สะดวกสบายการใช้งานที่
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตนะครับผม่ไปโดยสารกันหลายคนนะครับก็เทอร่าคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วได้มาเลือกซื้อรถยนต์ที่
ใช่ใช่ใช อืม อืม
Nissan D Auto Group ของเราจากช่องทางไหนครับผม
จ้ะ ดูในเขาศึกษาข้อมูลก่อนค่ะแล้วก็ในอินเทอร์เน็ต
อ๋อ ในอินเทอร์เน็ตก็เลยตรงเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะครับก็ได้เซลล์จีจี้ของเรานะครับดูแลเงื่อนไขแคมเปญโอเคเลยไหมครับผม
ค่ะแล้วก็ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
ก็สนออกรถได้เลยนะครับ
ราคาก็น่ารักกว่ายี่ห้ออื่นอยู่
ขอบคุณมากครับผม option ของเรา Nissan Terra Sport คันนี้นะครับรับรองเลยว่า
<laughs> อือฮะ อืม
ราคาดีมากแล้วก็
ค่ะ
option เยอะนะครับผมใช่ครับผมก็
ออปชั่นดีค่ะ ความสะดวกสบายก็เยอะ
ครับผม
ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองท่านด้วยนะครับผมที่เลือกรถยนต์
ค่ะค่ะ
Nissan Terra Sport คันนี้นะครับคันแรกของจังหวัดอุบลเลยนะครับยินดีด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปส่งมอบนะครับรถยนต์นิสสันคันนี้ให้กับคุณลูกค้าก่อนนะครับถ้าสนใจรถยนต์นิสสันคันไหนนะครับติดต่อมาได้ทางเพจ
ค่ะ เออ
Facebook นะครับเรามีแอดมินคอยตอบนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ